สวัสดีจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ
คนละแก้วพอดีเลย
จ้ามาเด้อมาเด้อ อ่ามากินจิ้มจุ่มน้ำยายติ๋วจ้า กุ้งตัวใหญ่ๆหมึกเนื้อหมูจ้า มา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 กินกันสองคนแม่ลูกแกน้ำเดือดแล้วนะคะ มาค่ะมาน้ำกันเด้อค่ะเด้
เอายังจ้า
อ
วันเดอร์แดง มืออื่นจังสิได้ขึ้นไปซื้อ
โอ้ยาย ยายลืมเอาเนื้อขีบมาเอากุ้งลงก่อนเด้อจ้ะ
มันมันปิดร้านแล้ว
อันนี้เป็นน้ำซุปนะคะ น้ำซุปปรุงแล้วนะคะ มาค่ะมามาลง
แม่จ้า
อ่า
มันไปสับหมูเขาปิดแล้ว
กุ้งนะคะ กุ้งลงค่ะ กุ้งลง ห้าตัว เจ็ดตัวอ่ะลงสิบตัวก่อนนะคะ คนละห้าตัวกับลูกสาว อ่า อ้าว กุ้งลงแล้ว ก็หมูลง
มันก็เพิ่งลงเบิด
นี่จ้า
มันจะ
หมูลง
ตอกไข่อยู่
น้ำจิ้มเรามีแล้วกินง่ายๆจ้า อ่ะเนื้อลงหน่อยสิ เนื้อลงนานๆหน่อย อยู่ฝ่ายนี้เด้อเนื้อ
อืม
อืม มาเด้อค่ะเด้อหมึกนี่ค่อยจิ้มจุ่มเอา จ้า นี่จ้ะเห็ดเข็มทอง ฉีกลงเลยนะคะ ล้างแล้วค่ะ นี่นะคะ กะหล่ำปีค่ะ อ่าลงเลย กะหล่ำปีกะหล่ำป
น้ำจิ้ม
ี น้ำจิ้มรสเด็ดฝีมือเจ๊อุนะคะ มาค่ะมา มากินน้ำกันเด้อ นี่ต้นหอมย่ายเด็ดลงสิเลยเด้อ เหลือเป็นต้นมันจะได้กินง่ายๆจ้ะ ลูกทุ่งลูกทุ่งเขาเลย
นี่นะนะแม่อยู่ข้างหลังนะ
นี่ผักชีค่ะจ้ะ นี่ผักชีนะคะ แล้วก็ปิดหม้อนะคะ
ให้สุกก่อน
จ้ะ เดี๋ยวสต็อปไว้บัดกินค่อยว่ากันอีกทีนึงนะคะเนาะ จ้าเดือดแล้วเด้อค่ะเด้อ มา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 เปิดพระอบ จ้า
ขาว
เออเอาข่ามาใส่พร้อมเด้อค่ะเด้อ
เครื่อง สมุนไพร
ป้านี่สมุนไพร
<laughs>
อืม นี่ เนื้อย่ายเดือดแล้วย่ายกินฟังเนื้อลองมึงเด้อค่ะเด้อ
สมุนไพร
จะยำได้บ่
หัก หักใส่เลย
มาเด้อค่ะเด
กินส้ดก็ได้
อสุขุสุคน อืมพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักฮักแพง มาน้องเล็ก กินน้ำพี่ใหญ่เด้อ หญิงกลาง ท่านขุนมา ยายก่อนยายสอนมาลุย
บ่เคยเห็นใส่คาต้ม
ใส่มันก็หอม
มันกับน้ำหอมก็เหมือนน้ำซุปนั่นละ กินดิบกะแซ่บ ต้มกะแซ่บ
ให้มาบ้านนี่กินกินจุ่มใส่คาน้ำคาอ่อน อืม แล้วก็เด้อขอตักออกก่อนจ้ะเทื่อลูกอยากค้น นางอูเพิ่นบ่กินเนื้อจ้ะ
กะหล่ำยังบ่สุกเลย
อึบ จ้ะ กะหล่ำยังไม่สุก แต่แม่ไม่ได้เอากะหล่ำขึ้นแม่เอาเนื้อขึ้น
อืม
โอ้ยคืออยากอันนั้นเนาะเห็นอันกะหล่ำแล้วอยากกินสามสิบกีบ อันนี้กินด่วนๆเลยจ้ะน้ำจิ้มเพิ่นมาสั่งน้ำจิ้มเพิ่นเหลือ ไอ้มันเหลืออยู่ขวดใส่ขวดกลมไว้อืม
ผักกับผักเห็ดกับข้าว
ผักกับผักเฮ็ดกับข้าวอาหารตามสั่งขายได้จ้ะเด้อ อันนี้ กินง่ายๆอยู่ง่ายๆอืม
อืมหอม หอมค่ะ
แต่ว่าเห็ดจักสิสุกหรือยังบ่นี่ อ่ะ
เห็ดเข็มมันสุกแล้ว
เห็ดเข็ม น่ากินบ่จ้าพี่น้องจ๋ามาเด้อมาเด้อมากินน้ำกันเด้อกะหล่ำยังบ่สุกพี่น้อง
อืมแซ่บ
อืม อืม มาใครอยากกินอันใดก็หยิบเอา อืม มาแซ่บๆน้ำกัน ผู้อยู่เมืองนอกเมืองหน้า เพิ่น <laughs> เพิ่นได้กินดีกว่าเดี๋ยวว่าเมืองนอกเพิ่น อืม กุ้งล็อบสเตอร์ไป ปูอลาสก้ามามาเด้อค่ะเด้อ
ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งก่อน
อืม
จะซื้อปูลักกามา <laughs> มันบ่ถือเทื่อเดียว
ได้หาพันซับเมื่อใดเด้อจะเอาปูอลาสก้ามากิน อืมฉลอง แซ่บจ้ะ แทนข้าวแรงเลยเด้อค่ะเด้อ
มามามาไหม
อืม
มาไหม
เอาคนละครึ่งหักเลยก็ได้หักแล้วก็คนละฝั่ง
ต่อลงข้างๆเคลียร์เคลียร์เอาอ่ะ
อืม
อ่ะ
อึ๊บ
ปึ๊บ อย่าฝ่าคน
อืมปล่อยเลย
ให้ให้มันลอยขึ้น คาคือว่าเอาลงไหลอยู่ ไปใส่ละ
ยังไม่ได้เอาเลยค่ะ จะหอม มาเด้อลูกสาวเด้อ ไปมังย้อนคลิปเพิ่นให้เห็นเพิ่นย่าง ให้คุณอยาก ลูกสาวแพ้บ้า อืมโตกุ้ง กุ้งคนละหาตัว <laughs> ลงไปก่อน ยายจะเอาไข่ขึ้นแล้วเด้อยายจะบ่ค่อยมักสุกปานใดจ้ะ อืม
ไข่กรอบ
คุณยายชอบอย่างนี้จ้า
ไข่ย่างมะตูม
ยางมะตรูม
กินคาแซ่บดี อืม เรียบร้อย
อืม มันดีใคร นี่นะคะ ไข่ยายสด
ชอบไม่เปื่อย ถ้าเปื่อยแล้วมันไม่อร่อย
เห็นว่ามีไข่ขาวมีแมบต้องเป็นของยาย <laughs> อืม เพราะมันอยู่ฝั่งนี้ เดี๋ยวมื้ออื่นลาบกุ้งกูกิน แกะเปลือกไว้ให้โลด
กินเลย
ซอยซอยซอยแล้วก็ล้วนตัว
แม่ปลาหมึกมาให้หน่อย
ลาบ
ลงฝั่งนี้
ลงฟังไปรถ
อืม
จ้ะ น่ากินบ่คะมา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  กินน้ำกันจ้ะ อืม น่าละ ยายติ๋วก็ให้กินมึงแค่นี้เด้อค่ะเด้อยายติ๋วขอจบคลิปจ้า ขอบคุณทุก love ทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านจ้าบ๊ายบาย love love ทุกคนนะจ้า